ใจ100%บอกแล้วเขา ในกฎกติกา ทัพทีมของเราสร้างมาให้แกร่งกล้าและมีน้ำใจ เราเล่นแฟร์เพลย์ไม่เกเรจำใส่ใจไว้ถึงแพ้แพ้ไปถึงยิ่งใหญ่ก็ศักดิ์ศรีเราพวกเรานาคาวรกตจงจดจำผิวขาวเหลืองไม่ดำเราต้องจำก็ทีมเดียวกันที่รุ่นก็พ่อของเรารวมใจก็เป็นหนึ่งคู่กันถึงทุกข์ต้องฝ่าฟันสุขด้วยกันในวันมีชัยพวกเราทุกคนเป็นเช่นนนทรียามแรงจะคงกะดีนะมาใครที่รวมอยู่กันมาอย่าเนื้อเห็นหยดสู่จนหมดเวลาหัวใจนาคามรกตต้องเป็นไกล